แต่ความแค้นยังคุกรุ่น เต็มทรวงเขาครับ ศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขาก็คือ กำนันแน่ สองแสบมาเจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
จำไว้นะคุณนะแล้วเราจะได้เห็นดีกัน โอ๊ย
เฮ้ย
สวยแล้วกูเนี่ย
นะครับ
ใคร ไอ้หน้ามืดที่ไหนมันกล้าเดินเข้ามา ขอน้ำมีตา มา ข้าจะจูบตีนเอง
กูก็แค่ถามว่าทำไมไม่มีผัว
ก็มึงสงสัยอะไรกันนักหนา
กูก็เพิ่งรู้คำตอบ ว่าก็หนูแดกไม่บรรยะบรรยังผัวได้ทิ้งไปแล้วไง
อย่ามาพูดมากนะไอ้หนัก
อีน้อยหนา
ทำไม
มาเจอมึงก็ดีแล้ว มึงเดินชนกูนี่อายุมึงก็น้อยกว่ากูเอ่ยปากขอโทษกูสักคำหน่อยจะได้ไหม
แหม อายุกูน้อยแต่นมกูไม่ได้น้อยตามตัวอายุด้วย
โอ้ย
ทำไมมึงมีปัญหาอะไรจะไม่ให้กูขอโทษให้กูขอโทษคนมึงกูไม่ไหวมึงไหวไหมกูไหว
ปากดีนี่หว่า กูมีความแค้นใจกับครอบครัวมึงอยู่พอดีเจอมึงตรงเนี้ยกูจะทำอะไรมึงดีวะ
อยากทำอะไรมึงทำเลย มันไม่ได้มีโอกาสไปบ่อย
ไอ้นะมึงเจอของแท้ของแท้แล้ว
มาชักแกเลยแถวนี้
ขอบคุณมากนะคะแม่ไหมที่เปิดโอกาสให้ลูก
กูเจอมึงเนี่ย
ทำไม
เอาอย่างนี้ดีกว่า กูจะหลีกทางให้
ดี
แต่ว่ามึงต้องเรียกกูพี่หนักสักคำหนึ่ง
แหม ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
กูบอกว่าไอ้หนัก
ตบไปที่หน้าของเสือหนักโอ้โห
ขาดเปรี้ยวขาดหวานบอกกูได้กูจะตอบให้
พี่หนักสิจ๊ะ
ปากเหลือกเลยนะมึงวันเนี้ย ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
กูบอกว่าไอ้หนัก
ตบที่หน้าของเสือหนักอีกครั้ง
พี่หนักสิจ๊ะ พี่หนักสิจ๊ะ
ดึงมืออีกแล้ว อย่าทำอะไรหนูนะหนูยังหาผัวไม่ได้เลย
ไม่ต้องหาหรอก
ทำไม
เดี๋ยวพี่เป็นให้เอง
แล้วมึงจะรู้สึก
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะ
พี่หนักสิจ๊ะ
ไอ้หนักสิวะกูบอกว่าไอ้หนัก
พี่หนักสิจ๊ะ พี่หนักสิจ๊ะ
กูบอกว่าไอ้หนัก มึงมาเลย
เฮ้ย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  ไป โอ้โห คู่นี้ครับมวยถูกคู่ เฮ้ย เล่น เล่นเฮ้ย ไอ้ดูเดียว โอ้ ลิเกสัก ซาดิสครับ วันนี้ขออนุญาตคร พระเอกรุ่งฟ้าซาดิสสักคืนเถอะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
มาเจอกับ น้อยนานะครับลูกของศัตรู
ใครเชียร์ลูกฟ้าเชียร์
โอ้ my god เฮ้ย ไม่กลัวใครครับน้อยนาวันนี้ เฮ้ย เกาะเกาะ โดดเกาะโอ้ โอ้ my god โยสำเภาครับนี้ เฮ้ย โอ้โห อ้าวเย้
ไหวไหมมึงเนี่ยไหวไหม แพ้ฮะแพ้ฮะ จับทุบ
อ้าวเย้ ดูเต้วเต้วเฮ้ย อาบังคับครับโอ้เห็น
กรรมการกรรมการนะ
นับ1 2 3เอาโหไม่ยอมครับน้อยนา
อะไรล่ะอะไรอะไรอยากจะลุกไหวไอ้หนักเอายังไง ยัง จะ
เฮ้ย กูอยู่นี่
ลุงฟ้าลุงฟ้า แม่เริ่มเห็นใจขวัญใจแล้วเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยไม่แน่เขาอาจจะมาเป็นสะใภ้ใหญ่ก็ได้
โอ้ยเล่นได้ทั้งคืนเล่นได้ทั้งคืน
โอ้โหแม่คุณเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยว แม่ ผมไม่กล้าเป็นผัวมันหรอก ก็ไอคนที่แล้วที่มึงไม่มีผัวเพราะอะไรมึงรู้ไหมเนี่ยที่ผาย
เพราะอะไรอ่ะ
ก็เขานอนอยู่ด้วย เอานมไปหนีบหน้าเขาหายใจไม่ออกตายเลย
คนบ้านะหนีบนมตาย โอ้ยคนบ้าไหนวะน่ะ
โอ้โห
ไม่ได้แดก
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
ไม่ได้แดก
อันนี้อันนี้อันนี้
สุดสวด เฮ้ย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 ฮ่า
โอ้โหเต็มเต็มครับ
โอ้ยมึงทำอะไรเขาเนี่ยมึงทำอะไร
จับขา โอ้ถุงน่องขาดแล้วครับความซาดิสของเสือหนักครับวันนี้โอ้โห วันนี้ครับ โรคเก่ากำเริบครับรุ่งฟ้า
โอ้โห
มึงจะเอาไง
ขวานนินจา อายคนเขา
มีเอานิ้วเขี่ยด้วยครับ
เดี๋ยวนะ
มาสองข้างเลย
อายคนเขา อายเขา
โอ้
เอาหมอนนุนหัวมันดิ
โอ้มี
อลังชังมากครับ
ไอ้หนักเว้ย ไอ้มึงมองให้ดีนะมันตุ่มลานตูดไหมเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห เล่นท่ายากซะด้วยครับ
ไม่ยอมจริงๆ
โอ้ไอ้หนักเอ้ยสงสัยต้องสะพานโค้ง
ถึง 4 ปีไปโอลิมปิกเลยครับ
ฮะ
ขวัญใจสู้สู้
เนี่ย ก็มึงบอกพี่เนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยมึงจะมีผัวได้ไงชีวิตเนี้ย นอนดิ
เออสะพายใหญ่สะพายใหญ่
เหมือนแมวขดเหมือนแมวขดเลยนะ โอ้โห
โอ้ หัวใจเต้น
มองไปมองมา อีน้อยหนาเนี่ย
ทำไมวะ
มันก็สวยเหมือนกันนะ
อ้าว
คุณผู้ชมครับสงสัยรุ่งฟ้าจะแอบชอบขวัญใจจริงๆเขาแล้วครับ
ไอ้นะ มึงดูให้ดีสวยจริงไหม
เดี๋ยวมึงพลิกอีกทีแน่กูรู้
กูว่ามันพลิกอีกทีได้เรื่องเลย
นอนดีๆ
มีเอาหมอนขั้นด้วย
อะไรนะ
มึงจะขั้นกันทำไม
ท่ามึงอันตรายแต่ท่าเยอะเหลือเกินนะมึงเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงกับผู้ชาย ก็เหมือนน้ำมันที่ใกล้ไฟ ถ้ามีผู้หญิงตัวอวบๆขาวๆแบบเนี้ย มันนอนอยู่ตรงหน้า ท่านผู้ชม เนี่ย อะไรของมึงเนี่ย จะไหวไหมครับ ไหว ไหมครับผู้ชม จะไหวไหม ไหวไหมผู้ชม
ทำซะเสียวเชียว
หากใครเป็นเช่นผมถามผู้ชมจะทนไหวไหม มดที่ใกล้ น้ำตาล ดังน้ำมันที่ราดด้วยไฟ
ดูที่มันจะตัดสินใจยังไง
เพียงแค่โลมลูบไหล
โอ้ โห
มันพาเสียวใจ คนไรคู่นอน
เสียวกันเลยว่ะ
ดวงใจไม่ใช่อิฐใช่หิน ทวินหัวใจ อาวรณ์ ยามเห็นร่างบางอ่อนใจหนาวร้อนมันเต้นตื่นตัวเอ้าผมไม่ไหวจริงๆ
ว้าวโอ้โหกอดเลย ติดเป็นปริงเลยไหมนะ
เจอเสือสิงผมไม่เคยกลัว นี่เป็นแม่ทูลหัวขอพาตัวเธอไปห้องนอนจะลากตัวเธอไป ห้องนอน
เอางั้นเลยเหรอ
ไปใช้ขวัญใจบารมีกับพี่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอไอ้เสือหนัก โอ้โห
ไปแล้วครับ
อ๋อ
หญิงกับชาย ท่านผู้ชมครับ เมื่อหญิงกับชายเมื่อได้สมสู่กัน อีกไม่นานครับ อะไรจะเกิดขึ้น จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี เวลาผ่านไปแล้ว5 ขวบเดือน โอ้โห หมดแรงอ่อนล้าเลยครับ เสือหน่ว่า
เป็นอะไร มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยก็บอกก็เปียกกับไปเชียว โอ้ยไปตายอดตายอยากมาจากไหนวะไอ้คู่นี้ ให้หนัก อะไรนักหนาที่มึงเนี่ยสภาพมึงโทรมไปเยอะเลยตาเขียวมากเลย
ตอนนี้ กูได้อีน้อยหนาเป็นเมียกูแล้ว
ก็นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวกูจะเรียกออกมาให้มึงดู มึงเห็นสภาพมันเป็นอย่างนี้ มันยิ่งกว่ากูอีก
จริงดิ
อีน้อยนะ
โอ้ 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 แสบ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 มันเทปมันแสบแสบมาถึงสวงแสบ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 มันเทปมันแสบแสบมาถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของไอ้หนัก มันแสบอีหลี โอ้ โอ้พี่เอ้ย น่ากลัวจัง
ขอบคุณ มากครับ
โอ้
โอ้โห จริงๆ
นางเด้อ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 
มันแดกแตงโมมันไม่ได้ปอกเปลือกใช่ไหมเนี่ย
ขยันส่งชื่อนะ
มันกินทั้งลูกเลยหรือไง
ผวามือผวาตีนหมดแล้ว
ขอบคุณครับ น้อยนะ
ขาพี่นา
เป็นไง
สุดยอดเว้ย
เจอขาไอ้หนักลองอูหูเลย
โอ้โห
มานี่ดิ
หมดมึงรอบ
พี่นาขา
โอ้ย
มึงเป็นแม่นาคหรือไงเรียกกูเงี้ย
เออ
พี่นา
ว่าไง
หนามาแล้วค่ะ
มานี่
พี่นา ว้าย
เฮ้ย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 
ลูกดิ้นค่ะพี่ลูกดิ้น
ลูกดิ้น
ลูกดิ้นค่ะ
เธอท้องเหรอ
อันนี้ขี้นะคะ ท้องเลยค่ะพี่หนักขนาดนี้
ท้องใครอ่ะ
เอาที่เราสืบพันธุ์กันเมื่อกี้นี่ไงคะ
ผสมพันธุ์
เพิ่งหายมาเมื่อกี้มันท้องเหรอ
ใช่สิคะพี่
อ๋อมันอยู่กับกูมา5 เดือนแล้ว
7 เดือนค่ะ
7 เดือนแล้ว5 เดือนเหรอ
ลืมเลย
7 เดือนแล้วค่ะพี่
อยู่มา7 เดือนแล้ว
เนี่ยท้อง5 เดือนแล้ว
ท้อง
ใช่
ลูกฉันแน่นะ
เอ้าพี่เห็นเป็นลูกใครล่ะคะลูกเป็นลูกมันนะฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ลูกไอ้เติ้ลนะ
เอ้ย
เนี่ย ทีสองทีก็ไม่นับหรอกค่ะ ใจเย็น
เธอออกจากบ้านคุณพระอำนาจเนี่ย มาอยู่กับฉัน รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งไหม
ใครเลยคะพี่
วาสนา
อีวาสนา พี่นางรู้จักวาสนาด้วยเหรอคะ
เป็นน้องสาวฉันเอง
เป็นน้องสาว
ใช่
แล้วยังไงล่ะคะพี่
ฉันให้โอกาสเธอกลับบ้านได้3 วัน แต่เธอการกลับไปครั้งนี้เธอต้องไปทำภารกิจสิ่งหนึ่งให้กับฉัน
ภารกิจอะไรคะ
ฉันจะฝากจดหมายไปให้วาสนา
ได้สิคะพี่นาง
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้3 วัน
ได้ค่ะ
แล้วมึงรีบกลับมาหากู
ได้จับตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่เอา พี่จับตรงนี้พอแล้ว
อยากให้จับลูกบ้าง
อ๋อจับลูกตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปเอาจดหมายมาให้
ค่ะ
รอตรงนี้ มามึงอะมาจดหมายด้วย
หน้ามืด แหมทำกูท้องใหญ่ขนาดนี้ แม่ หนูปวดฉี่อะ ห้องน้ำก็ไม่มี ทำไงดีวะมีภาพติดตากูเยี่ยวตรงนี้แหละ
โอ้
ขอโทษค่ะแม่หนักเลย คนท้องมันเยี่ยวบ่อยนี่หว่า
ต้องให้
โอ้ย
ไรนาเอาจดหมายไปให้วาสนาจดหมายฉบับนี้มันต้องถึงมือของวาสนา
พ่อแก่จ๋าพี่แม็กลื่นเยี่ยว
เฮ้ย ใครเยี่ยววะ
ไอ้นัก
อะไร
เอามึงเอาจดหมายไว้ไหนอะกูหาอ้าวโถมึงถือมาก็
อยู่นี่ไง มึงเป็นอะไร
เลี้ยวยืด
ลื่นเยี่ยว
อีพวกนี้
เอาจดหมายฉบับนี้
ค่ะ
ไปให้วาสนาน้องสาวฉันและ3 วันกลับมาอยู่กับฉัน
ได้กับพี่ ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอมที่หลอกเดิมๆไม่เคยจะเติมรักใครบางคนก็ใจหน้าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายแต่ตอนตัดใจนะเอาจดหมายยัดซองใส่จิม
เฮ้ย ยันซองไปส่งน้องจิ๋ม
ค่ะ
ถ้ามึงทำได้ก็เป็นอย่างหนึ่ง
เป็นอะไรคะ
ให้เธอมาเป็นแม่ยกยกใจให้เลยโอ้แม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสน่ห์มาโดนใจเธอจะรับได้ไหม รีบไป
โอ๊ย
ไปเธอทั้งคู่ เฮ้ย
มึงอยู่บ้านไหนเนี่ย
รีบกลับมา
แหม เล่นตัวไปนะคอยดูเถอะจดหมายฉบับนี้แหละจะทำให้หนูได้นากลับไปเป็นใหญ่ในบ้านหลังนั้นได้ไม่อยากรู้ว่าหนูจะทำอะไรตามมาดูเองก็แล้วกันค่ะ
แผนการชั่วร้ายของน้อยนา ย้อนกลับมาทางด้าน หลวงอำนาจ